ขั้นตอนที่ หนึ่ง ตรวจสอบผู้หมดสติ โดยการตบไหล่เบาๆ และเรียกผู้หมดสติ เช่น คุณคุณเป็นอย่างไรบ้างคะ สอง หากผู้หมดสติไม่หายใจหรือหายใจลำบาก ให้โทรขอความช่วยเหลือที่เบอร์ หนึ่งหกหกเก้า
สวัสดีค่ะ พบผู้หมดสติในโรงเรียนราชินีบุรณะชั้นสองหน้าห้องฝรั่งเศสค่ะ พกเครื่อง เอ อี ดี มาด้วยนะคะ
สาม สังเกตชีพจรของผู้หมดสติอย่างรวดเร็ว ไม่เกิน สิบ วินาทีค่ะ สี่ หาตำแหน่ง CPR โดยใช้นิ้วชี้และนิ้วกลางของมือข้างที่ไม่ถนัดค้นหาตำแหน่งในการกดหน้าอกบริเวณกระดูกหน้าอกค่ะ ห้า วางส้นมือข้างที่ไม่ถนัดในตำแหน่ง เหนือปลายกระดูกหน้าอกขึ้นมา สอง นิ้วมือ เหยียดแขนตรงและโน้มตัวให้หัวไหล่อยู่เหนือผู้ป่วยค่ะ จากนั้นประสานมือทั้งสองข้างและส่งแรงกดให้ลึกประมาณ ห้า เซนติเมตร หรือ สอง นิ้ว
หนึ่งและสองและสามและสี่และห้าและหกและเจ็ดและแปดและเก้าและสิบและสิบเอ็ดและสิบสองและสิบสามและสิบสี่และสิบห้าและสิบหกและสิบเจ็ดและสิบแปดและสิบเก้าและยี่สิบและยี่สิบเอ็ดและยี่สิบสองและยี่สิบสามและยี่สิบสี่และยี่สิบห้าและยี่สิบหกและยี่สิบเจ็ดและยี่สิบแปดและยี่สิบเก้าและสามสิบ
กดหน้าอกต่อเนื่องกันให้ได้มากที่สุด จากนั้นเปลี่ยนคนกดค่ะ
สามสามเอ็ดและสามสองและสามสามและสามสี่และสามห้าและสามหกและสามเจ็ดและสามแปดและสามเก้าและสี่สิบและสี่เอ็ดและสี่สองและสี่สามและสี่สี่และสี่ห้าและสี่หกและสี่เจ็ดและสี่แปดและสี่เก้าและห้าสิบและห้าเอ็ดและห้าสองและห้าสามและห้าสี่และห้าห้าและห้าหกและห้าเจ็ดและห้าแปดและห้าเก้าและหกสิบ